มองกล้องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะพร้อมตัดค่ะ
ค้างไว้ ท่านพนมคะโอเคค่ะหนึ่ง
จะเสริมหรือไม่เสริมนะครับ ถ้า ใบมีความสำคัญมากนะครับใบคือโรงครัวอาหารทำงาน พืชก็เหมือนกันถ้าใบไม่สมบูรณ์ใบครับอย่าให้กลับเข้ามา หลายหลายโรคเช่นหัวหน้าโคดินนะครับ ทางใบก็โรคโฟมอปซิส ราสีชมพูอันนี้คือระบบทางต้นและใบนะครับ
30 ปีข้างบนมันเป็นต้นหนึ่งเป็นร้อยลูกมันไม่มีอะไรไปแตะต้อง
สวนทุเรียนแห่งนี้ครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ ปลูกบนเนื้อที่563ทุกท่าน การต้อนรับ
นะคะวันนี้เอื้ออำนวยสถานที่ให้เราได้มาตัดทุเรียนเมืองพระยารัษฎาค่ะ
ซึ่งทาง พี่น้องประชาชน ชาวในการบริหารการจัดการการกับแหล่งท่องเที่ยว
171,538 ไร่นะครับเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะครับ320,000 ไร่พื้นที่ที่สามารถที่จะปลูกแล้วให้ผลผลิตได้นะครับ 1,200
ผู้ว่าท่านอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการ ทองคำประธานเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจังหวัดตรัง ในนามแล้ว 3,950 ไร่ซึ่งเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจังหวัดตรัง ได้ร่วมเพื่อการจำหน่ายผลผลิต ในราคาที่เหมาะสม
นะครับ มีสองญาติกัน ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมนะครับว่า พวกเราเป็นคนอาชีพส่วนใหญ่ของประเทศนะครับแล้วก็ พื้นที่เราเนี่ยนะครับมีการก็อันแรกก็คือญาติพี่น้องของแม่เนี่ย นะครับพัฒนาที่ดินปศุสัตว์ ลงเป็นเกษตร
เรียนเมืองพระยารัษฎาค่ะเนื้อหนาเม็ดลีบเปลือกบางค่ะ กดไลค์นิดนึงค่ะ
ท่านรองมองกล้องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะพร้อมตัดค่ะ
ค้างไว้ ท่านพนมคะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ของทุเรียนคุณภาพ
แล้วแต่ลองครับ นะโอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ถือชูหน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อยค่ะ
3 2 1
ไว้หนึ่งสองสาม
ด้วยนะคะเชิญค่ะ เราจะมา อันนี้นะคะต้องขอขอบคุณในหลายๆภาคส่วนค่ะ ทุเรียนตรังทุเรียนคุณภาพที่จะได้รับการส่งเสริมในทุก
สัก4-5 ชิ้นเดี๋ยว
ท่านรองบอกว่าลูกเดียวไม่พอ
ลูกเดียวไม่พอจริงๆ
เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคำเวลาเขาเสิร์ฟ
เป็นยังไงคะท่าน
หวาน
หวานมันค่ะ นิดนึงได้ไหมคะไม่รีบจริงไหมคะไม่รีบจริงไหมคะไม่รีบมากเห็นไหมคะอร่อยจนคำสุดท้ายจริงๆค่ะไม่รีบมากๆเลยค่ะ
นะครับ ปีนี้เป็นปีที่3ก็ฟัง มันดียังไงครับสูตรนี้ที่ผมทำเราไม่ต้องคุมยอด ผมมาพูดให้ฟังว่าคือเอาภาพรวม โอเคตัว ทาง
ว่างั้นเหล็กปีเลี้ยนี่มากกันเหล็กเตี้ยวไหนเตี้ยว
สอนคนสอนชาวบ้านแบบมั่วๆนะครับ จริงๆไม่ได้มั่วหรอกนะผมจากด็อกเตอร์จากอาจารย์ในราชวิทยาลัยให้สูตรฟังก่อนว่าสูตรนี้ครับไม่ใช่ว่าอยู่ตรงที่ ทำอยู่ผมก็หันมาทำสูตรผม ทุกหมอทุกครูทุกอาจารย์ผมทำมีหลักฐานให้ท่านดูหมด ไม่ได้มีพูดแบบนี้แล้วไม่มีหลักฐานท่าน search ไม่ได้ วัดค่า pH ดู นะ ผมเอา ปลูกไว้ต้นยังอยู่ทุกวันนี้ ปลูก2519